สวัสดีค่ะได้ทำอะไรอยู่ตอนนี้ เนี่ยเราจะไปซื้อไข่นะซื้อไข่มาตุนมา สักหน่อยมากินทำบางทีกินดึกอ่ะ ไปซื้อไข่ก่อนนะทำอะไรอยู่ ตกงานว่างงานกันได้5,000 บาทอ่ะขอหรือยังตอนนี้อยู่ใน กำลังรอเงินอยู่นะ โอเค ปิดนี่ก่อนปิดนี่ก่อน ตอนนี้ย้ายห้องมาอยู่นี่ อยู่หอคอนโดเป็นห้องอะไรเขาเรียกว่าตึกแถว ตึกแถว 2,500 ชักจะเบื่อแล้วเดี๋ยวจะไปอยู่ต่างจังหวัดนะ ค่าหอที่จ่ายไปก็ต้องเสียไปเลย2 เดือนล่วงหน้าเสียไปไปซื้อไข่กันนะทำอะไรอยู่อันไดส์ กินข้าวหรือยังอ่ะ กินข้าวหรือยัง โอเคเนี่ยเมื่อกี้ส่งเพลงไปนะเพลงต้องสู้ลองฟังดูนะเป็นไงบ้าง ต้องสู้จึงจะชนะ